ลานไหนเอ่ยหัวสีส้ม น้องสอน้องสอบ่ ชลบุรี โอ้คัสซีใหญ่ฮะ เดิมบ่ ดังเดิมใช่ไหม ใช่หรือเปล่าใส่มาขนาดนี้ มันเดิมตรงไหนป๋าฮะ ฮะ มันเดิมตรงไหน เดิมที่ไหน10น็อต โอ้ยวิกเตอร์เสียพงหรือเปล่านี่ ใช่รถเสียพงปะเนี่ย โอ้ดึงลูก เลี้ยวว่าเข่าทางเลย โอ้ ลานคำบงอีกแล้วครับผม สุดหล่อลานคำบง นี่ครับวิกเตอร์500สวัสดีครับพี่
ครับ
38วะคันนี่
แม่นครับ
โอ้เดี๋ยวสิไปเล่นน้ำอยู่เด้อร้านคำบงอ่ะ
ครับ
อันจิก้าคันนั้นคันน้ำเงินน่ะเครื่อง38บ่
มันขั้นไหนครับขั้น36บ่
36บ่จิก้าคันใหม่ๆน่ะไหม
มันขั้นสีออกกันสีออกฟ้าๆบ่ครับ
แม่นครับพุ่นจอดอยู่พุ่นมาเมื่อเช้า
มัน36ครับ
36บ่
ครับ
ปู้งามขนาดคันนั้น
ตั้งมันเรียนอยู่หม้องเดียวกันครับ
อ๋อคำวงมันบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้คือสิมีแต่วิกเตอร์ครับจิก้าเนาะรอ
ครับ
สุดยอดสุดยอด อ่ะรถพี่เขาหล่อมากครับขนาดไม่ล้างยังหล่อเลย ขอบคุณครับพี่ไปเรื่อยๆครับผม
ครับผม ครับ
อ้าว น้องใหญ่ ใช่คันนั้นหรือเปล่าวะเนี่ย ใช่คันนั้นหรือเปล่าเนาะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นรถผู้ใหญ่ไก่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคันนั้นนะคันนั้นถังน้ำเขาจะเป็นสีเขียว นี่ครับ โอ้โห ชลบุรีอีกแล้วครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ FXZ 360เขาทำอะไรกัน มาไปดูหน่อย ผาเสวย วิกเตอร์ผาเสวยนะครับ ปั๊มลมหรือเปล่าไม่รู้ ป๋าครับคันนี้ป่ะครับ ลานไหนเอ่ยหัวสีส้ม น้องสอน้องสอป่ะ ชลบุรี โอ้คัสซีใหญ่ฮะ เดิมป่ะ ดังเดิมใช่ไหม
อ่า
ใช่หรือเปล่าใส่มาขนาดนี้
โอ้เครื่องเดิมแต่ปั๊มไม่เฉย
ได้ปั๊มแหมมันเดิมตรงไหนล่ะสายหมกเหมือนกัน เดิมว่างั้น เดิมทำปั๊มโอ้โหเดิมยังไงเดิมทำปั๊ม เสียงลั่นไหมเนี่ย ฮะ สักหน่อย เอา บอกว่าลั่นอยู่ มันเดิมตรงไหนป๋าฮะ ฮะ มันเดิมตรงไหน
เดิมตรงนี้แหละ
เดิมตรงไหนโอ้โห
โอ้ยไล่เขาไม่ทัน
320ป่ะเนี่ย
27นี่
27
เท่ากับ 3แล้ว
น่าจะ300แล้วเนาะ ดูฟังเสียงเบิ้ลแล้วมันไม่เดิมแล้ว โอ้โหเดี๋ยวว่างๆจะไปเยี่ยมอยู่นะไอ้ลานหนองสอใช่ไหม โอ้ลานหนองสอเยอะเลยรถสายแก้วด้วยส่วนมากมีแต่เดก้า อันนี้เป็นชลบุรีครับ แต่ส่วนมากเดก้าเยอะเนาะลานโน้นเนาะ
แก้ว แก้วมีอยู่3 คัน
อันนี้รถผู้ใหญ่ไก่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ แต่วิ่งในนามเสียไก่แล้ว
นะครับถ้าเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับ น่าจะเป็นทีมงานชลบุรีหมดเลยเนาะป๋าเนาะ โอ้ป๋าหลอกผมนี่เดิมๆที่ไหนเสียงนี่เอาอีกรอบหน่อย เอาฟังข้างหน้าอีกรอบหนึ่ง เดิมที่ไหน เพิ่งมาใช่ไหมเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
เอาเขาจะปล่อยเหรอยังไง
ยังไม่ปล่อยเลย
เอาแล้วทำไม
ไฟช้าหน่อย
อ๋อ อ้อยไฟช้าหน่อยแต่ทำไมสตาร์ทเครื่องไว้อ่ะ
แอร์
เปิดแอร์อ๋อลงมาดูบุหรี่ <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับป๋า คันนี้ทำไมสตาร์ทไว้เนี่ย รถผาเสวยครับวิกเตอร์ ทำไมสตาร์ทรถไปอ่ะ โอ้โอ้โอ้ชนกันแล้วนุ่น โอ้ฟ้าเสวยก็มีวิกเตอร์ อ๋อนึกว่าเขาสตาร์ททำอะไรเขาขยับรถนี่เอง10 น็อต โอ้ยวิกเตอร์เสียพงหรือเปล่านี่ ใช่รถเสียพงปะเนี่ย โอ้ดึงลูก เลี้ยวว่าเข่าทางเลย อ๋อแกน่าจะเข้ามาตรงนี้โอ้ เข้าบกี้ดังกึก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 เลย พ้นไหมยังไม่พ้นต้นมะขามเลย เอาผมเดาว่ารถเสียพงครับคันนี้ เดี๋ยวรอให้เพิ่นจอดก่อนเดี๋ยวจะถาม โอ้โหถลายมาเลย ชึบ พอละมั้ง เติมลมซอย <laughs> เอายังไง โอ้ใส่มาจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับ อ๋อเลี้ยวเข้ามาต่อดาก สวัสดีครับไอ้ ไม่รถเสียพงมาเนี่ย ร้านว่าแล้วรถเสียพงตัวเนี่ย ร้านครับรถเสียพงจริงๆด้วยคันนี้วิกเตอร์แก10 น็อต แก้ว ต่อแถวบอก เขาต่อแถว จอดได้ยี่บอก อ๋อครับให้ไอ้พงบอก ครับให้ไอ้พงบอก โอ้แก้วแก้ว ว่าแล้วคุ้นๆเลยรถคันนี้ นี่ ถอยอีกเหรอ ถอยอีกหรือยังไง ไม่ถอยละมั้ง เนี่ยครับ พาหนามากันเด้อลูกก็ได้ โอ้ไง ล่ม ฝั่งนี้มีรถหล่อไหมโอ้ ไม่ค่อยเจอครับฝั่งนี้เดี๋ยวไปข้างหน้าดีกว่า นี่ครับน่าจะต่อแถวคันนี้